สวัสดีครับ เรามาสู่ part ที่ 3 ใน episode ที่ 2 กันนะครับ เกี่ยวกับพระสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ part นี้ก็จะมีการเล่าเรื่องด้วยนะครับ อาจจะมีการ เลื่อนดูเนื้อพระด้วยแล้วก็เล่าเรื่องไปด้วยนะครับ ก็อาจจะมีการตะกุกตะกักบ้าง ก็ต้องขออภัย มาณที่นี้นะครับ กับทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ สมัยก่อนเมื่อปี 2000 ก่อนที่จะมีการเปิดกู 2500 นะครับ ก็มีการขโมยตกพระ สมเด็จวัดบางขุนพรหมซึ่งวิธีที่ คนสมัยนั้น นิยมในการขโมยตกพระก็คือ 1เขาเรียกว่าการตกเบ็ดนะครับ ก็คือ 1 ตกด้วยดินเหนียว คือการนำดินเหนียวมาปั้นเป็นลูกกลมๆผูกติดกับ เชือกแล้วหย่อนลงไปในช่องระบายอากาศของเจดีย์ นะครับ วิธีที่2ก็คือ นำตุ๊กแกผูกตุ๊กแกมามัดหางหรือว่ามัดช่วงเอว แล้วก็ปล่อยลงไปในช่องลมของเจดีย์ ให้ตีนของตุ๊กแกเนี่ยเหนียวและเกาะติดองค์พระขึ้นมา วิธีนี้จะทำให้องค์พระเนี่ยมีการเสียหายน้อยที่สุดนะครับ แต่ก็ยังมีความเสียหายอยู่ ซึ่งการตกเบ็ดในครั้งนั้นพระที่ออกมาจากกุก็จะมีคราบกรุน้อย เพราะว่า ระยะเวลา ไม่กี่ปีหลังจากเอาพระเข้ากุนะครับ การขโมยพระสมเด็จมีมา ยาวนานนี่นะครับจากกล้องนี้ก็จะเป็นความละเอียดที่ 1,000 เท่า เราก็จะเริ่มเห็นมวลสารต่างๆชัดเจนขึ้นนะครับ เม็ดเล็กๆแคลไซต์ต่างๆ ผมก็จะเลื่อนให้ดูไปด้วยนะครับ แล้วก็มีการ เล่าเรื่องราวในสมัยการตกพระของสมเด็จในสมัยนั้นให้ฟังด้วยไปด้วยนะครับ อาจจะมีการตะกุกตะกักยังไงก็ต้อง ขออภัย ไว้ด้วยนะครับ ทีนี้คือการขโมยพระเนี่ยมีมาครั้งนานตั้งแต่ปีก่อนปี 2500 ซึ่งมีการ เล่าโดยพระภิกษุวงศ์สุธรรมโม ในคืนนั้นเป็นคืนที่ฝนตกไม่แรงมาก มีนักเลงพระจากทางภาคเหนือร่วมกับเพื่อน ลักขุดพระที่ใต้ฐานพระเจดีย์พอเอาตัวมุดเข้าไปได้นะครับ ขนพระขึ้นมามากมายหลายสิบถุง คิดว่าเกินหมื่นองค์จนหิ้วไม่ไหว ประกอบกับกลัวเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะมาพบเจอ จึง ทิ้งถุงไว้บางส่วนที่ข้างทาง เจดีย์มีอยู่หลายถุง ดังนั้นก็ ไม่แปลกที่ท่านจะพบ พระสมเด็จบางขุนพรหมแถวภาคเหนือ เพราะมีพระ หลุดไปหลายหมื่นองค์ ซึ่งในกุ อย่างที่ประวัติของท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตบอกว่าเล่าไว้ว่า มีประมาณ 84,000 องค์ ก็คือ 84,000 ธรรมขันธ์เพื่อคือมีการนำทั้งพระวัดระฆังและพระบางขุนพรหมใส่เข้าไปในเจดีย์เพื่อให้ครบ 84,000 องค์ ทีนี้ถ้าจากคำบอกเล่าหรือประวัติศาสตร์ที่เล่ามาก็คือหมายความว่าถ้ามีการขน ไปพระไปภาคเหนือหลายองค์ พระก็ต้องถูกทิ้งไว้แถวข้างทางก็มีพระชาวบ้านแถวนั้นเก็บได้ซึ่ง พระ ชาวบ้านที่เก็บได้แถวนั้นชื่อว่าธนาเป็นคนเก็บพระสมเด็จที่คนร้ายทิ้งเอาไว้แถวข้างทางนั้นไปขายต่อให้กับนายเถลิงเดช คลองบัญชี ดังนั้น นายเถลิงเดชก็ถูกทางการจับมานะครับ ซึ่งสมัยนั้นการขโมยพระขโมยกรุเนี่ยพระกรุเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายและก็ ทางการก็ได้มีการนำจับนะครับ ทีนี้จากคำบอกเล่าว่าในกรุนั้นมีสภาพอากาศร้อนต้องเอาหลอดไฟและพัดลมช่วยเป่า พระที่ขุดได้ในครั้งนั้นเป็นพระที่มีคราบกรุ จับอยู่อย่างหนาแน่นส่วนมากเป็นพระหักนับพระที่สมบูรณ์ได้แค่ 2,950 องค์นั่นหมายความว่า เปิดกุไปแล้วครับ จึง ทางคณะกรรมการวัดจึงได้จัดที่ประชุมเพื่อกำหนดราคาบูชาพระสมเด็จบางขุนพรหม ซึ่งพิมพ์ที่หายากก็จะมีพิมพ์นอนสายญาติที่ ขึ้นมาเจอแค่3องค์เท่านั้นซึ่งบูชาองค์สมัยนั้นองค์ละ 5,000 บาทถือว่า แพงมากเลยทีเดียวนะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เกศบัวตูมและพิมพ์ปกโพ สูงสุดที่ 3,500 และรองลงมาก็คือ 3,000 2,500 1,500 บาทตามลำดับ พิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์ฐานแซมและพิมพ์เส้นด้ายสูงสุด 2,200 บาทรองลงมาคือ 1,500 และ 1,800 1,000 และ 800 บาทตามลำดับ พิมพ์ฐานคู่และพิมพ์สังคติสูงสุดที่ 2,000 รองลงมาก็ 1,600 1,200 และ 500 บาทตามลำดับ พิมพ์อกครุฑเศียรบาทและพิมพ์ไกเซอร์สูงสุดคือ 1,400 บาทรองลงมาคือ 1,200 และ 800 บาท หลักในการพิจารณาพระสมเด็จบางขุนพรหมมีหลักพื้นฐานเช่นเดียวกับพระกู่ทั่วไปคือ 1. พิมพ์ทรงพระการวางมือวางแขนเส้นซุ้ม พยายามจดจำทรงพระให้ดีเพราะพระเก๊นี่เป็นการแกะแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่ ยังไงก็ต้องมีจุดพิมพ์ที่ไม่เหมือนเดิม หากถูกพิมพ์ก็แท้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง คราบกรุในของพระสมเด็จ มีลักษณะเอกเพาะลักษณะเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครคือโซนออกเป็นสีน้ำตาลไหม นะครับหรือเรียกว่า สีโอนติน คราบกรุนี่หนาแน่นมาก ถูขัดออกยาก พระ เนื้อเก่าอายุ100 กว่าปีจะมีมวลสารน้อยหรือไม่พบเลยในพระสมเด็จ บางขุนพรหม ซึ่งก็ค่อนข้างองค์นี้ก็เช่นกันครับเจอค่อนข้างน้อย แทบไม่เจอเลยเมื่อเทียบกับวัดระฆัง เนี่ยแต่เราก็จะเจอในรูปนี้เราก็จะเจอ ผลึกนพคุณสีแดงอยู่ข้างสีส้มบ้างเล็กน้อยนะครับ ประวัตินั่นแหละฮะประวัติการคร่าวๆในการขโมยพระสมเด็จก็คือมีการตกพระสมัยก่อนเรียกว่าการตกพระคือการใช้เชือกผูกกับดินเหนียวแล้วหย่อนลงไปในช่องลมหรือช่องเจดีย์เพื่อให้ถูกกับองค์พระ แต่ในคลิปนี้ก็เจอผลึกสีฟ้านะครับ แล้วก็วิธีที่2ก็คือ ใช้วิธีผูกตุ๊กแกให้ตุ๊กแกเนี่ยตีนตุ๊กแกไป เกาะติดดึงองค์พระขึ้นมานะครับ แล้วก็ วิธีที่ เล่าไปก็คือขโมยมีการเจาะเจดีย์แล้วได้พระไปหลายหมื่นองค์ นะครับแสดงว่าได้ไปหลายหมื่นองค์ก็แสดงว่า พระไปอยู่ทางภาคเหนือเยอะ ถ้าใครเป็นชาวบ้านทางภาคเหนือก็ลองค้นหาดูนะครับท่านอาจจะเจอสมเด็จบางขุนพรหม แท้ๆมากมายนะครับแต่เขาบอกว่าที่กรุงเทพเนี่ยหายากมากเลยที่กรุงเทพ นนทบุรี หายากมากเลย นะครับนี่ด้านหลังเราก็จะเจอผลึกสีดำเหมือนกันนะครับผลึกสีน้ำตาล คราบจีวร แคลไซต์ ดูความสวยงามไปด้วยกันครับ มีคนบอกว่า บางคนก็ขโมยภาพไปขายในราคาถูกๆนะครับ อันนี้เราเจอ ก้อนที่มีสีมันวาวอยู่หนึ่งก้อน นี่ฮะก็จะเป็นสีมันวาว คราบน้ำมันตังอิ๋วก็จะลอยขึ้นข้างบนน้ำมันเมื่อรวมกับน้ำครับจะลอยขึ้นข้างบน ด้านหลังเนี่ยก็จะมีคราบน้ำมันตังอิ๋วค่อนข้างเยอะเมื่อเราซูมเข้าไปนะครับแต่ว่า แคลไซต์เนี่ยก็จะอยู่บนสุดของคราบน้ำมัน นะครับจะพยายามปกคลุมคราบน้ำมันตังอิ๋วทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือคราบแคลไซต์ เมื่อผ่านระยะเวลาเป็นร้อยๆปี ศึกษา สมเด็จ ไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังหรือบางขุนพรหมให้ศึกษาเป็นหลักการวิทยาศาสตร์นะครับในปัจจุบัน พร้อมกับประวัติศาสตร์ผมก็จะมีการเล่าเรื่องแบบนี้ไปด้วยอาจจะมี เรื่องอย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมฟังเรื่องแม่นาคพระโขนงนะครับที่ท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โต ท่านได้ปราบแม่นาคพระโขนงผมก็คงจะมีโอกาสได้มาเล่าใน คลิปถัดไปนะครับ สวยงามมากครับเนี่ยดูด้านหลังทั้งแคลไซต์ทั้งอะลาโกไนท์ทั้งมวลสาร นะครับ อย่างที่บอกครับว่า มวลสารเราจะพบเจอใน สมเด็จวัดบางขุนพรหมเนี่ยน้อยกว่าวัดระฆัง นะครับ อันนี้ครับจะเป็นคราบรอยแตกนะครับรอยแตกของสมเด็จ ก็จะมีคราบน้ำมันตังอิ้วอยู่ภายในแล้วก็จะมีคราบกรุซ่อนอยู่ด้วยนะครับแล้วก็จะมีคราบ แคลไซต์ขึ้นปกคลุม ทุกส่วน สวยงามมากเลยครับ ยังไงก็ ขอให้ทุกๆคนนะครับที่รักและศรัทธาบูชาท่านสมเด็จมีสมเด็จที่แท้จริง มีพระสมเด็จองค์จริงไว้บูชาและขึ้นคล้องคอต่อไปนะครับ ทีนี้เราก็รอดูในภาคที่3ครับจะเป็น ซูม ขออภัยภาคที่4ครับเป็นการซูมที่ 1,500 เท่าเพื่อดูเนื้อหามวลสาร ลึกๆเลยขององค์พระสมเด็จ พิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมองค์นี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับ